สวัสดีครับชาว biker ทุกคนฮะกลับมาพบกันในบรรยากาศที่ค่อนข้างแปลกหูแปลกตานะครับ มาเจอกันเฉพาะกิจวันนี้อยากจะมาขอโทษขออภัยทุกคนนะครับที่ไม่สามารถที่จะมา Live สดได้ในช่วงเวลาที่เราได้นัดหมายได้คุยกันไว้ ตอนแรกผมก็บอกว่าเราจะดู F1 นะครับ Formula 1 กันเสร็จในช่อง Fox Sports HD ใครที่ได้ดูน่าจะทราบได้เห็นนะครับว่ามันเกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายอะไรต่างๆ มากมายเกิดขึ้นเลยทำให้เวลามันเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ จากที่เราจะได้เจอกันประมาณราวๆ3 ทุ่ม สุดท้ายก็ล่อไปเกือบ5 ทุ่ม ผมเลยมาพิจารณาดูแล้วว่าเอ๊ะมันน่าจะดึกดื่นเกินไปนะครับ ที่จะมาไลฟ์คุยกันยาวๆเหมือนเดิมเลยคิดว่าน่าจะยกยอดไปเป็นวันอื่นหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ จะพรุ่งนี้จะทันไหม แต่จะทันไม่ทันยังไงก็แล้วแต่ทุกวันจากนี้ไปเนี่ยผมก็จะมีคลิปรายการมาฝากทุกคนอยู่แล้ว เช่นเคยนะฮะอ้าวไหนๆก็มาแล้วนะครับ ก็ขอพูดถึงเรื่องของเกมกันนิดนึงก่อนแล้วกันเนาะขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับฟรังโก โมบิเดลี่นะครับนี่คือชัยชนะครั้งแรกในพรีเมียร์คลาสใน MotoGP ของนักบิดอิตาลี คนนี้จากทีม SRT แข็งแกร่งมากครับแฟรงกี้วันนี้นำม้วนเดียวยาวๆ ต้องเรียกว่าชนะขาดแบบแบเบอร์เลยทีเดียว แน่นอนมีคนที่สมหวังก็จะต้องมีผู้ที่ผิดหวัง2 Yamaha นะครับแฟบก็ร่วงไปตั้งแต่ต้นเกมกลับมายังไปร่วงรอบ2นะครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรกันขึ้น แม้กระทั่งท็อปกันที่ออกสตาร์ทมาไม่ดีนะครับแม้จะคว้า pole ก็ทำให้อันดับรูดไปเยอะเหมือนกัน แล้วก็พ่อหมออีกคนนึงใช่ไหมครับที่ลุ้นโพเดียมซึ่งแน่นอนว่ามีสิทธิ์จะได้ 99% เลยทีเดียว สุดท้ายก็พลาดพลั้งนะครับเสียเหลี่ยมให้กับดาวรุ่งของซูซูกิจวนเมียนะครับนักบิดหมายเลข 36 ร้อนแรงมากๆ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่เขาโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจจริงๆนะซิลโพเดียมอันดับ 3 ไปได้อย่างสวยงามเลยทีเดียว แล้วก็ตอนนี้โดวิโซโซคะแนนขึ้นนำแล้วนะครับ ทุกคนรู้สึกว่าจะนำแฟบอยู่ประมาณ 6 แต้มมั้ง แต่จะว่าไปแล้วเนี่ยประมาณ 5-6 คนเนี่ยผมว่าทุกคนมีโอกาสเป็นแชมป์โลกด้วยกันทั้งนั้น เพราะว่าคะแนนมันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงสูสีกันมาก แชมป์มันเปลี่ยนหน้ากันแทบจะทุกสนามแบบนี้แล้วก็โพเดียมก็เหมือนกันเนี่ยไม่มากก็น้อย ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นผลดีกับมาร์ค มาร์เกซนะครับแชมป์โลกคนล่าสุดผู้ซึ่งนอนพักนอนรักษาตัวอยู่ที่บ้านอยู่ตอนนี้เนี่ยถ้ามาร์เกซกลับมาในประมาณสักปลายเดือนหน้าได้ ผมว่า 4-5 คนในหัวแถวตอนนี้มีร้อนๆหนาวๆบ้างแหละจริงๆนะเพราะว่าคะแนนแบบนี้มันแบ่งๆกันไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าห่างกันเยอะเท่าไหร่นะมาร์เกซอาจจะมาเขย่าบัลลังก์ว่าที่แชมป์โลกคนใหม่อยู่ในขณะนี้ก็เป็นได้อะรอติดตามวันที่มาร์เกซกลับมาแล้วกันเนาะไม่พูดถึงไม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับฟอร์มูล่าวันในวันนี้ทำไมผมถึงจะต้องดูไม่ละสายตาไปไหนไม่ได้เลยนะก็ไม่อาจที่จะแบบว่ามา Live สดเจอเพื่อนๆได้ตามนะก็เพราะว่าวันนี้เนี่ยอเล็กซ์ อัลบอน อังสุสิงห์นะครับนักแข่งหนึ่งเดียวของไทยจากเรดบูลฮอนด้าคว้าโพเดียม ชนะไม่ได้ชนะนะฮะคว้าโพเดียมอันดับที่ 3 นี่คือโพเดียมที่แบบว่า เรารอกันมานานแสนนานเหลือเกินนะครับกับข่าวล่ำข่าวลือกับอะไรต่างๆที่เข้ามาถาโถมใส่น้องเล็กของเราเนี่ยวันนี้ก็ได้พิสูจน์นะครับว่าเขาก็แข็งแกร่งพอเหมือนกันกับมูเจโลในวันที่วุ่นวายมูเจโลวันนี้เป็นสนามสังเวียนกับ F1 ครั้งแรกด้วยนะครับแน่นอนว่ามันก็เลยเกิดดราม่าขึ้นเยอะตั้งแต่ต้นเกมนะครับอ่ะก็ขอแสดงความยินดีกับน้องเล็กอีกครั้งตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปรวมทั้ง Yamaha อย่างแฟรงกี้นะครับก็อ่ะสมศักดิ์ศรีนะครับสำหรับ สูบเรียงที่อุตส่าห์ทำผลงานในการซ้อมการ qualify มาดีอย่างน้อยๆก็ถือว่าทั้งสองคนนะครับแม้กระทั่งรอสซี่ไม่ได้คว้าโพเดียมก็แน่นอนว่านี่ก็คือเป็นอันดับ 4 ที่สุดยอดมากๆอ่ะก็ย้ำกันนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะฮะอาจจะมา Live สดหรือยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวจะแจ้งกันไว้อีกทีหนึ่งแล้วกันคิดว่าไม่น่าจะมี เหตุการณ์ที่มันกระทันหันแบบนี้ใครที่รอผมอยู่พี่ปุ้ยหายไปไหนก็เข้าใจรับทราบตรงกันนะครับว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นคงไม่ว่ากันเนาะเราเจอกัน Live สดกันใหม่ในโอกาสต่อไปวันนี้ขอให้ทุกคนหลับฝันดีลาทุกคนครับ